สวัสดีท่านผู้ชมที่รักและก็เคารพทุกๆท่านเลยนะครับผมก็กลับมาพบเจอกันอีกแล้วกับช่อง São Paulo ฟุตบอลที่สวยงาม หลังจากเมื่อวานนี้นะครับสโมสร บี จี ปทุมได้ทำการเปิดตัวชนาธิปสงกสินเข้ามาสู่ทีมนะครับก็เป็นไปตามคาดนะครับ บี จี ประทุมคว้าไปตรงตามสื่อทุกสำนักนะครับที่ลงข่าวกันไว้ว่า บี จี คือทีมเต็งที่จะคว้าตัวไปก็เปิดตัวกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อวานนี้ก็ถือว่าคงเรียกฐานแฟนคลับได้อย่างมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นชาวต่างชาติ แล้วก็แฟนคลับชาวไทยด้วยกันเองที่อยากจะเข้าไปชมในสนามของ บี จี ปทุมหรือว่าแฟนบอลทีมอื่นเวลาที่ บี จี ปทุมออกไปเล่นเป็นเกมเยือนนะครับ ก็ไทยลีกก็คงน่าจะกลับมาบูมมันอีกสักพักในฤดูกาลหน้าแต่ว่าวันนี้ก็ยังมีกระแสข่าวที่คาดว่าจะเป็นดีลใหญ่ของนักเตะไทยในตลาดรอบนี้เลยก็ว่าได้นะครับผมก็เมืองทองยูไนเต็ดได้ให้ความสนใจธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรนะครับกองกลางทีมชาติไทยชุดใหญ่ที่เพิ่งจะหมดสัญญาลงกับเลสเตอร์ซิตี้ก็ยังไม่ได้มีการเปิดเผยที่มาอย่างชัดเจนแต่อย่างใดนะครับแต่ว่าเห็น เพจหลายเพจก็ลงไว้เช่นเดียวกันนะว่าเมืองทองได้ให้ความสนใจจริงเราก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับผมแต่ว่าก็ไม่ได้เป็นดีลที่ง่ายเสมอไปนะครับเมืองทองนี้ก็ไม่ได้ให้ความสนใจทีมเดียวนะครับผมยังมีทีมที่ภาษีดีกว่าอย่างเบอร์มิงแฮมแล้วก็โคเวนทรีจากอังกฤษนะครับที่ให้ความสนใจกับกองกลางทีมชาติชุดใหญ่ของเรานะครับแต่ว่าที่มาที่ไปของธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรกับเมืองทองที่มาโยงกันได้ยังไงในส่วนตัวผมคิดว่านะครับเป็นความสัมพันธ์แบบรักใคร่กลมเกลียวฉันพี่น้อง กับทิสตองโดนะครับผมแบ็คขวาอดีตเด็กเก่าของเมืองทองที่ปีนี้ฤดูกาลนี้ได้กลับมาร่วมงานกันอีกครั้งครับก็มีภาพออกมาให้เราเห็นบ่อยๆเลยนะครับว่าทั้งคู่นี้สนิทสนมกันไม่ว่าจะเป็น เพจ Official ของทีมชาติไทยที่ปล่อยออกมาให้เราได้รับชมกันนะครับ ก็รอติดตามว่าเอเย่นทิสตองโดนี่จะทำงานได้ดีขนาดไหนนะครับก็แฟนบอลชาวไทยก็ต้องรอติดตามกันนะครับผมเพราะว่า ได้บิ๊กดีลอย่างชนาธิปกลับมาจากศึกเจลีกแล้วก็ต้องมารอติดตามโอ้ถ้าบิ๊กดีลนี้กลับมาอีกก็ไทยลีกคงบูมน่าดูนะครับถ้าหากน้องกันจะกลับมาเล่นในไทยลีกนะครับผมก็เก่าไปใหม่มาก็น้องแบงค์ศุภณัฏฐ์เหมือนตานะครับก็ในวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก มิถุนายนนี้เวลา สามทุ่มนะครับน้องแบงค์ศุภณัฏฐ์เหมือนตาจะทำการเดินทางไปอังกฤษที่เมืองเลสเตอร์ซิตี้นะครับเพื่อไปร่วมทีมกับเลสเตอร์ซิตี้โดยที่มาที่ไปของข่าวนี้นะครับก็เป็นการโพสต์ของเพจเสื้อบุรีรัมย์ยูไนเต็ด by แบงค์เช็คนะครับเอาก่อนหน้านี้นะครับน้องแบงค์จะต้องไปร่วมทีม โอ เอช ลูเว่นก่อนนะครับผมเพื่อที่จะหาช่องทางกลับมาค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกแต่ว่าทางลีกอังกฤษเนี่ยเขาได้เปลี่ยนกฎการลงทะเบียนนักเตะที่ยังไม่มี Work Permit พอดีนะครับผมก็หรือใบอนุญาตทำงานนั่นแหละครับสำหรับนักเตะต่างชาติได้ทีมละสี่คนจากเดิมจะต้องดู ranking ห้ามต่ำกว่าอันดับที่เจ็ดสิบของโลกนะครับซึ่งมันเป็นหนทางที่ยากลำบากสำหรับไทยมากแต่ถ้าเจ้าตัวเนี่ยไปค้าแข้งในลีกยุโรปก่อนก็จะมีช่องทางมีกฎเล็กกฎน้อยที่สามารถสอดแทรกมาเล่นในลีกอังกฤษได้นะครับก็ต้องรอติดตามกันต่อไปสำหรับอนาคตทีมชาติชุดใหญ่ของเรานะครับว่า เส้นทางการค้าแข้งออกไปค้าแข้งต่างแดนนี่เป็นยังไงบ้างสำหรับแต่ละคนก็เอกนิษฐ์ปัญญาก็น่าจะไปอุระวะเป็นที่แน่นอนแล้วนะครับ ก็อนาคตทีมชาติไทยทั้งนั้นครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเล็กๆของผมด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับ